เออเนี่ยหันข้างดู
เอ้ย
น่ะ
เฮ้ย
ทิดแอม
หันหน้าดู
นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ทิดแอม
เออแม่นที่แดมมาละ
เห็นบ่เบิ่ง
มากับซอง นี่บ่ขึ้น
คันนี่ล่ะคันนี่ล่ะเขาเห็น
รถซองรถซองตรงนี้น่ะแหม
เห็นทิดแอมอยู่นี่ล่ะเมื่อกี้นี่
เอาติ
เออ
เออเนาะแปลก
ทิดแอมนี่ล่ะมึงรู้ไม่ใช่ล่ะทิดแอม แอม
เอ้ามาอยู่นี่ติ
ฮะ
โอ้อิหยังวะ
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะเขาเห็นอยู่แป๊บๆเมื่อกี้นี่ข่อยเลยนั่งไปหาทุกเจ้าอะล่ะ
เอาติ เออเนาะ
เบาดอน
อิหยัง
มอด พี่เห็นทิดแอม
ทิดแอม
เอาแล้วมาจุดดิ
มาหน่วยงานกีฬานี่เรามาทิดแอมเห็นทิดแอมอยู่
มารถไผ
ฮะ
มารถไผ
มากับรถซะหนูยี่แล้ว
เอามันตกอับปะนั่นติ
เอาแล้วที่ไหนมาน้ำส้มดูยี่มัน
เอาเห็นเลยว่าสิโอ้ยเส้นเมื่อกี้สวนกันที่ผู้ไหนบุนี่
ไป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 ขอยพันถ่ายรูปน้องกับยายอยู่
พาไปแน่พาไปแน่พาไปแน่
นี่เราก็เห็นมา
แม่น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 
นี่แม่นี่แม่มันอยู่เห็นว่าร่อง
นี่นู่นนี่
ใส่
รถคันนี้เขาขี่มา
ใส่ใส่ใส่
รถซองได้ล่ะ
เออเขามาน้ำกัน
เอาบ่
เอาติ
โอ้ที่นั่นเพิ่นเถอะบ่
แม่น
เอามันแม่นติ
เออ
คันนี้ทิดแอมเขาบอกแล้วเขาบอกให้บอกทิดแอมเขาบอกแล้วนี่เขาบอกแล้ว
ใส่ เอา โอ
ไอแอ้
ย
นี่คนร้อง
ม
โอ้
เพลงบักคนซัวแม่นบ่
ย
นี่ละตัวจริงเสียงจริงเลยนี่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 เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ ย ใส่อ่านมันนี่ลูกมันนี่ลูกมันนี่ลูก
ของแท้ของแท้ มานี่ดูมานี่ดู นี่หยังของมันแม่นติ
เอา แม่นผู้นี่ละทิดแอมนี่
ไอแอม นี่ล่ะทิดแอม
ทิดแอม
ข่อยจำได้เออข่อยจำได้
ร้องเพลงไอ้บักคนซัวนี่
ข่อย
บักคนซัว
แม่น
เออ
FC ข่อยติดตามมาตลอด
เออ
เอาแม่นติหมด
นี่ละทิดแอมเลย
แม่นนี่
เอาคือมากับซ่องดูฮี่ซะนะ
ครับ
ขึ้นมาร้องรถแห่นำเพิ่นเนี่ยเพิ่นเชิญมานะครับ
เอาเพิ่นเชิญมา
เชิญมา เห็นบ่
เอาอีหลีนี่
เอาด่วนเจ้าให้ลูกไปข่อยเนี่ยข่อยจะให้ลูกกับทิดแอม
ถ่ายรูปเอามามาหมดถ่าย
เอาเอานะ
เอาแม่นติ
เออทิดแอมทิดแอม
เอาแม่นแม่นติ
แม่นแม่นแม่น
เอา
เอาลองเบิ่งกันจัก
บักคนซัวดู
ลอง
เอาคนช่วยคน
เอามันคือหัวจังซั่น
นั่นเห็นหมอแล้วร้องได้
โอ้ยลองได้
อายซื่อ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 
โอ้ยอายอายอายโอ้ทีมงานหลายบริการที่นั่นน่ะ
เออ
กาดเล่ากาดเล่ากาดเล่า เจ้าบอกบุดีแล้วเราจัดได้แล้วบุดีการที่ตัวใหญ่
โอ้ ตายแล้ว
กาด เล่ากาดเล่าอุ้ยข่อย พี่นี่ติดตามตัวตลอดเลยแอมเออ FC เลย
ติดตามตลอด แม่นติหมด
แม่นแม่นแม่นนี่แหละที่แอม
FC คนนี้ FC เรา
อืม
เมียเราก็สกเตะดี
เอาติ
เออ
เอาเมียบ่มาติ
บ่ครับเลี้ยงลูกอยู่เรือนครับ
นั่นเห็นปะนั่นเจ้า
นั่นเห็นมา เสีย
โอ้แม่นติอีหลีนี่
ทิดแอมเขาบอกแล้วทิดแอมทิดแอม
อีหลี
แม่นครับ
เออเนี่ยหันข้างดู
เอ้ย
น่ะ
เฮ้ย
ทิดแอม
หันหน้าดู
นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ทิดแอม
เออแม่นที่แดมมาละ
เห็นบ่เบิ่ง
มากับซองดูนี่
นี่มา
แม่
นี่
แม่
หยังวะไป
ทิดแอม
เดี๋ยวอันที่ถามฟังเพลงไว้เด้อที่แอมเด้อลองเพลงนี้ฟังไงเด้อ
ครับครับ ครับผม
FC ตัวจริงทิดแอมนี่บ่พลาดสายตานี่บ่พลาด